สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็คุณสุนทรก็จะมาตอบคำถามเรื่องราวของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนั่นเอง เพราะว่าก็ได้มีเกษตรกรชาวสวนยางที่ทำยางก้อนถ้วยก็ได้บ่นกันมาว่าถามกันมาว่าทำไมยางก้อนถ้วยถึงไม่ได้นั่นเอง ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มาดูคำถามเลยนะครับว่าถามว่าทำไมยางก้อนถ้วยไม่ได้รับการชดเชยในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้คำตอบก็คือเพราะว่าราคากลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้นั่นเอง ก็แสดงว่าช่วงนั้นราคายางก้อนถ้วยราคาดีขึ้นเกินราคาที่รับประกัน ซึ่งตรงกับข้อเท็จจริงที่ราคายางก้อนถ้วยเสถียรภาพที่ สี่สิบสี่ บาทถึง ห้าสิบ บาทที่ ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในขณะที่ราคาน้ำยางสด แกก็แกว่งตัวมากในช่วงนั้นก็คือยังไม่สูงก็ทำให้ราคาน้ำยางสดได้รับการ ประกันในครั้งที่ผ่านมานั่นเอง แล้วก็หลายคนก็บ่นว่าทำไมยางชนิดอื่นได้แต่ยางก้อนถ้วยไม่ได้ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามก็ต้องใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับสองเฟสที่ผ่านมา เฟสแรกก็คือตุลาคม หกสอง ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยางก้อนถ้วยก็ได้รับการชดเชยพอประมาณคนที่มี ยี่สิบห้า ไร่ได้เงินชดเชยรายละถึง สี่หมื่น บาทจริงไหมครับที่ผ่านมานั่นเอง แล้วก็มาดูคำถามอีกว่าถามว่าทำไมเกษตรกรชาวสวนยางบางคนยังไม่ได้รับการโอนเงินทั้งที่ครั้งก่อนหน้าก็ได้รับมาตลอดตลอด เราก็มาดูคำตอบกันนะครับว่า เพราะว่าทางธกสก็ได้ทยอยโอนตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาตามข้อมูลที่กยทส่งให้และก็ยังมีการให้เกษตรกรชาวสวนยางบัตรสีชมพูที่ข้อมูลยังไม่เรียบร้อยก็จะทยอยโอนจนครบ ดังนั้นให้พี่น้องชาวสวนยางใจเย็นๆยังไงก็ต้องได้แน่นอนถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่เราเคยได้นั่นเองครับแล้วก็มาดูอีกคำถามก็คือถ้าเปลี่ยนแปลงข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางจะยังเข้าโครงการได้หรือไม่ก็มาดูคำตอบกันนะครับก็คือตอบว่าตามมติครม.สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเกษตรกรชาวสวนยางที่มีขึ้นทะเบียนภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ สามารถเข้าร่วมโครงการได้ดังนั้นใครจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลเช่นชนิดยางที่ผลิตหรือเปลี่ยนแปลงคนกรีดยางหลังจากวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะไม่มีผลใดๆเพราะกยท.ต้องยึดข้อมูลณวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับหวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับถ้าใครลงทะเบียนก่อน สิบสี่ มิถุนายนจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าไม่มีผลนะครับผมนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณสุนทรรักรงค์เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางพาราแห่งประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เอามาอธิบายแจ้งแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้รับรู้รับทราบพร้อมๆกันหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ